สวัสดีครับสมชายมาดีเอ็มซีศูนย์คอร์สนะครับวันนี้งานใหญ่นะครับงานกฐินสามัคคีนะครับ วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะครับ มีพี่น้องช้างเรามาร่วม เอ่อแห่กฐินเยอะแยะเลยครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น คนดังนะฮะเชือกดังของหมู่บ้านช้างนะ น้องจุ๊บแจงนะครับกับพี่ควานแจ็คนะครับนี่ช่องดังเลยครับช่องดัง นะฮะ โอ้เยอะแยะเลยเอ้า ดูนะครับพี่น้องช้างแสดงเรามาร่วมนะฮะตั้งแต่เมื่อวาน ไปแล้วครับตอนนี้ช้างอยู่ตรงนี้ ท่านผู้ใหญ่จดชื่อ ว่าเชือกไหนมาร่วมสนุก อ่าไม่ใช่ร่วมสนุกร่วมทำบุญกับเรานะครับนะ ไปแล้วเอาเอาให้ดูให้ดู โอ้โหช่อง YouTube วันนี้ พร้อมซับครับนี่พร้อมซับครับ
ท่าน
พร้อมซับนะครับพร้อมซับ
นะครับวัฒนธรรมนะครับชุมชนคนกับช้าง
สายบุญจุ๊บแจง family นะครับนี่มีป้ายนะ
ช่วยช่วย
พลายเลโอครับ
นะก็มีคนมาร่วมงานค่อนข้างที่จะ
ไปละเดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่า
ถือว่ามาก นะแต่เรายังไงก็เว้นระยะห่าง
เพราะช้างเยอะเหมือนกับ งานบวชนาคช้างเลยฮะอันนี้ไม่ใช่งานบวชนะฮะ
ทำตามมาตรการต่างๆนะครับ
แต่เป็นงาน กฐินสามัคคีหมู่บ้านช้างนะครับ อันนี้
การถ่ายภาพต่างๆนะครับก็
นะครับ
นะครับถ่ายได้อยู่ในขอบเขตเนาะ
คงจะรู้จักกันนะครับนี่นะ
แชร์ภาพต่างๆก็เช่นเดียวกัน
ครับว่ายังไงครับนี่
ว่าเรา
น้องครีมกับน้องครีม
อยู่ในช่วง
น้องครีมโพ
นะโควิด
โบโบลักสีอะไรลูกสีส้ม
โบลักสีส้ม
โบลักสีส้มครับ
เป็นกระเทย
อย่างไรก็แล้วแต่ครับผมนะครับงานบุญนะครับก็ธรรมดา
นี่ฮะพลายแก้ว นะครับพลายแก้วนะครับ พลายแก้วสักใบนะครับช่อง YouTube ใหญ่เลยนะครับช่องใหญ่เลยนะครับ พลายแก้วสักใบนะนี่ครับ
ถือว่าเป็นการ
คุณปู่ทองใบครับทองใบ
จัดแค่นะครับช่วงระยะเวลาแค่หนึ่งเดือน
นะทองใบนะฮะปู่ทองใบก็มานะครับ
นะครับ ขึ้นสิบห้า
วันนี้วันดีนะครับ ปู่ทองใบมาพร้อมกับนู่นนะฮะ
สิบสอง
ควานใหญ่นะฮะ
ก็ไม่กี่
เป๊ปซี่ครับ นู่นนะฮะเป๊ปซี่
ต่อไปก็จะเป็นงานนะครับบุญทอดพระป่า
ทองใบเป๊ปซี่นะครับ ช่องใหญ่เลยฮะช่องใหญ่ มีแต่บิ๊กบิ๊ก
ขอบคุณครับผมขอบคุณสายบุญ
มีแต่
ทุกสาย
ช่องใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้ที่
ขอบคุณพี่น้องควานช้าง
มาร่วม
ขอบคุณนะครับแม่แม่เอฟ
ทำบุญนะครับ
ซี
ดูช่องครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายดูช่อง YouTube นะครับแต่ละช่องครับ
นะครับขอบคุณนะครับ เอฟซีควานช้างทุกช่อง
นี่น้องอายนะฮะน้องอาย
นะที่ท่านได้มีโอกาสนะครับมาร่วมบุญ
นี่ช่องน้องอายนะฮะ
อนุโมทนาบุญ
นี่ครับเซฟสั้นนะครับนู่นนะ
นะครับนำปัจ นะนำปัจจัย
อันนี้เมนนี่ครับน้องเมนนี่ครับนี่เมนนี่เมนนี่
มาร่วมต่อยอดนะครับบุญกฐินในปีนี้
อันนี้แม่แม่พลอย
มากันหลายสายมากมาย
แม่พลอยเออไม่ใช่ครับ
นะครับสาธยายนี่เยอะเลยนะครับไม่หมดแน่นอน
โอ้ช่องอีกช่องหนึ่งครับช่องไม่ใช่แม่พลอย อันนี้ครับมาแล้วครับ
นะครับ
คำคูณ
สื่อโซเชียลของเราต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็น
นี่เยอะเยอะ <laughs> ไม่ต้องถ่าย
สิ่งที่ดี
ไม่ต้องถ่ายช้างนะถ่ายแต่ช่องก็รู้นะ
ถ้าเราสื่อในสิ่งที่ดี
นี่อีกช่องหนึ่งครับผม
นะครับพี่น้องควานช้าง
โอ้ยเยอะๆนี่อีกช่องครับนี่อีกช่องนะ
นะครับสื่อออกมาว่า นะนำจะนะครับมาร่วม
อ่า
สร้างอุโบสถด้วยกัน
นี่ครับให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีนะครับของ
ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่
ชุมชนของเรานะครับเป็นกฐินสามัคคีนะครับ
สุดยอดนะเป็นบุญกุศลที่
แล้วก็มีแม่แม่เอฟซีนะครับที่ มาร่วม
เปรียบไม่ได้นะครับว่าจะเยอะขนาดไหน
ร่วมทำบุญ นะครับต่อยอดกฐินนะครับร่วมเป็นกฐินสามัคคีนะครับของหมู่บ้านช้างเรานะครับ
นะครับ นะครับ นะวันนี้ทุกท่าน มาด้วยใจ
เพื่อสมทบทุนในการ
มากันหลากหลาย
สร้างโบสถ์นะครับ
นะครับมากันหลายสายนะครับหลายสายบุญ
สร้างโบสถ์สองชั้นนะครับ นะเดี๋ยวจะให้ดูโบสถ์นะครับว่าสร้างตรงไหนนะฮะดูโบสถ์นะครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับก็เดินวน สักสามรอบ ครับผมสามรอบนะครับ
ครับนี่เป็นโบสถ์ที่
ต้องแห่สามรอบครับรอบ
จัดสร้างขึ้นมานะครับ นี่ฮะ
ศาลา
พุทธศาสนิกชนนะครับแล้วก็
แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
เอฟ ซีผู้ใจบุญนะครับ
เอฟซี ชาวช้างทุกท่านนะครับทั้งช่องไอ้
พี่น้องควานช้างพี่น้องชาวบ้านตะกลางนะครับแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียง
ลายแซมชั่นขวัญเมืองและช่องของ
เขตตำบลกระโพนะครับแล้วก็มี
ตาทองใบ
ประธานหลักนะครับทางนครปฐมนะครับปีนี้ท่านมาไม่ได้เนาะ
และที่ แล้วก็ นายแก้วสักไหลครับที่มีความ
นะครับท่านก็ บอกว่ามันติดในเรื่องของโควิดนะครับ
อนุเคราะห์มาช่วยในวันนี้ ขอบคุณมากๆครับ
นะครับก็มาไม่ได้นะครับท่านก็ เว้นก่อนนะครับแต่ท่านก็ฝากปัจจัยนะครับฝากเงินนะครับมาสมทบการสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
ครับอีกอย่างก็ต้องขอขอบคุณ
โอ้บรรยากาศสนุกสนานมากครับ
ทางโรงทานครับแต่ก็
นะฮะ
หมดเร็วเนาะ น่าจะมีมาเพิ่มอีก
นี่ฮะ ยอด
ขอบคุณมากๆครับที่
ในการ
โรงทานทุกสาย
บริจาค
สายบุญที่มาจัดโรงทาน
ร่วมการทำบุญในครั้งนี้นะครับยังไม่ทราบยังไม่รู้นะครับว่า
เพื่อต้อนรับ ชาวบ้านที่ร่วมแห่งานวันนี้
เคลื่อนไหวตลอดนะครับยังไง นะครับได้ รู้ยอดรู้อะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับให้กับ ทุกท่านที่ติดตามช่องของเรานะครับได้รับทราบกันนะครับว่าจำนวนยอดเงินนะครับร่วมบริจาคนะกี่ กี่บาทกี่สตางค์เนาะ นะครับอ่ะเอาก็ ท่านใดที่ติดตามช่องของควานช้างแต่ละช่องนะฮะก็ ก็ก็ก็คงจะ
ครับ
เห็นถึงความน่ารักของช้างที่ท่านได้ติดตามนะครับแต่ละช่องนะครับเอฟซี
พี่น้องครับ มีวันนี้ได้ก็มีงานวันนี้วันงานเกิดขึ้นของวันนี้ได้ก็เพราะแค่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้ร่วมใจกัน
คุณแม่นะฮะก็ นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องช้างนะครับ นะของ ชาวช้างเราด้วยนะครับของพี่น้องชาวด้วยนะครับ
คือถึงแม้เราจะไม่มีเจ้าภาพต่างถิ่นต่างจังหวัดมา แต่ก็
ครับก
เราก็มีชาวบ้านของเราได้ร่วมด้วยช่วยกัน
็บรรยากาศ นะครับก็ตอนนี้ฮะแดดก็ร้อนนะครับ
ได้จัดเป็น
อากาศร้อนมากนะครับวันนี้นะครับอากาศร้อนจริงๆนะครับ
องค์กฐินสามัคคี
อ่ะนะครับก็ฝาก
เพื่อจะมาทอดถวายในวัดนี้ประจำปีนี้ในวัดแจ้งสว่างครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับฝาก อ่ากด Subscribe นะครับกดถูกใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์พจน์ด้วยนะครับ นะฮะเป็นช่องเล็กๆนะครับอยากจะ สื่อถึงความเป็นวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนะครับของ ชาวช้างนะครับของชุมชน บ้านตากลางของเราครับหมู่บ้านช้างนะครับ
ต้องขอขอบคุณสมหมาย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
จาก ขบวนช้างมาช่องอย่าลืม
ขอแค่นี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับจง
นายแก้วสัก
เจริญรุ่งเรืองนะครับในหน้าที่การงานนะครับ ทำธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้
กับทุกๆช่องนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามเอ่ยชื่อ
เจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ นะขอให้
ขอบคุณคุณมากๆ
ประสบเจอแต่สิ่งที่ดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับกับขบวนนางรำของ น้องๆนะครับจาก บ้านตากลางแล้วครับ
นะครับในส่วนนี้ครบสามรอบนะครับ นะครับครบสามรอบนะครับขอบคุณนะครับสำหรับโรงทานทุกโรงนะครับขอบคุณสายบุญทุกท่านครับผมนะครับวันนี้ท่านได้บุญอิ่มบุญครับผมอิ่มท้องมาด้วยเนาะ อิ่มท้องมาด้วยขอบคุณครับผมนะครับก็ ชื่อร้าน